สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิดาก็อยู่ที่งานประกวดสัตว์พันธุ์ดีอำเภอยางสีสุราชนะคะพี่ๆวันนี้ก็วันที่ 27 เนาะมาตามนัดค่ะชิงถ้วยรัฐชัยนะคะ โชคชัยวัฒนาการเนาะ บางทีบรรยากาศเสียงมันอาจจะไม่ชัดนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ รักกันเมื่อยังหายใจสวัสดีนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆชมบรรยากาศพาพี่น้องบ้านเรามาชมบรรยากาศการประกวดโคกระบือนะคะ แล้วก็เป็น งานบุญบั้งไฟด้วยค่ะ เดี๋ยวเดินอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเดินอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวนิดาจะพาไปตรงการประกวดเนาะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ มาได้นะคะ เชิญ บรรยากาศคึกคืนมากเลย สนุกสนานมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นิดาจะพา ไปตรงซุ้มการประกวดเนาะ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจาก
บรบือครับผม
บาลาเบือโอ้บ้านเรานี่เอง
ครับ ครับ
นี่คือทองแท้ คุณทองแท้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
ขออนุญาตนะคะจากช่องบ้านสวน
ครับ
โอ้โหวันนี้มาโชว์หรือว่ามาประกวดด้วย
ประกวดด้วยครับ
ประกวดด้วย
ฟันแท้สองคู่ครับ
อ๋อฟันแท้สองคู่
ครับ
เตรียมตัวมา <laughs> จุดเด่นของคุณทองแท้อะค่ะพี่
กระดูกครับโครงสร้างใหญ่
กระดูกโครงสร้างใหญ่ วงเขาสวยด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
หน้าใหญ่หน้าสวยมาก ลำตัวลึก ลำตัวหนาแล้วก็เท้าโหสวยมากนะคะ วันนี้มีน้ำเชื้อไหมคะ
มีครับมีน้ำเชื้อมาด้วยครับ
วันนี้มีน้ำเชื้อมาด้วยนะคะท่านที่แบบอยากเข้ามาก็สามารถเข้ามาซุ้มเราได้เลย
ครับผม ได้ครับได้ครับได้ครับ
นี่เราจะเข้าประกวดกี่โมงคะ
ประมาณช่วงบ่าย
ประมาณช่วงบ่ายๆมาเชียร์ได้นะคะพี่ๆคุณทองแท้ค่ะ สุดยอดเลย ต้องได้เข้ามาชมนะคะพี่ๆต้องได้เข้ามาชมตัวจริงน่ะสวยมากแล้วก็ใหญ่มาก นี่คือ แล้วบรรยากาศก็คึกคืนมากเลยค่ะ <laughs> นี่รอเข้าประกวด สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ได้เด้อนี่เด้อ <laughs> วันนี้นิดามายาวหน่อยมายาวเดี๋ยวนิดาจะพา ชมบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงเวทีประกวดนะคะ ใครมากก็มาฟอนใส่หมอลำได้เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ซุ้มนี้คุณบิ๊กอุทัยค่ะ
นะครับสามารถที่ถ้าเราทำการเกษตรที่ถูกต้อง นะครับมีแนวทางที่ดี
ท่านไหนที่กำลังเก็บน้ำเชื้ออยู่รีบเลยนะคะรีบเลยเข้ามาในงานเลย
หลายๆท่าน
ใช่และสร้างเป็นกิจกรรมให้เราทำนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แต่ไปมาอาจจะเป็นเวลาหลักแล้วเพราะว่ารายได้
บรรยากาศมีทั้ งโคและกระบือนะคะตอนนี้ประกวดรุ่นฟันน้ำนมอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปชมที่
นะครับ แล้วที่สำคัญคือเราไม่ใช่นายตัวเองด้วยครับ ไม่มีใครมาด่าไม่ว่าเรา
สนาม
ไม่มีใครมาประเมินผล
<laughs> เดี๋ยวเกาะขอบสนาม
ชอบ
ไม่เหมือนกับ
ก่อนบางทีเสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ
พวกเรา
ครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยคำว่าเกษตรกรเนี่ย
พี่ๆเดี๋ยว เนี่ยค่ะ
วันนี้ต้องยกระดับแล้วนะเพราะแต่ละท่านเนี่ย
บรรยากาศภายใน
ต้องเรียกว่าผู้ประกอบการฟาร์มนะเพราะว่าท่านเป็นเจ้าของฟาร์มไง
งานเนาะ
มีสายพันธุ์มีผลผลิตดีๆนะครับมีสินค้า
เชียร์ตัวไหนชอบตัวไหนคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
วัว นะครับเป็นอะไรที่งดงามเป็นอะไรที่สวยงามและเป็นสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรท่านอื่นได้เลี้ยงตาม
เดี๋ยวนิดาหามุมเกาะสนามก่อน
นะครับประกอบอาชีพเกษตรกร
จะได้ให้พี่ๆชมไปพร้อมๆกันเนาะ
นะครับไม่จำเป็นต้องไปทำงาน
กรุงเทพกรุงไทยต่างประเทศไม่ต้องครับ
นะครับไม่ต้องไปทำงานที่อื่นเพียงแต่เรามีเนื้อที่ไม่มากเนาะ
อยู่บ้านเรา ใช่
ก็ต้อง
เพราะอีสานบ้านเราเหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์มากครับเลี้ยงปศุสัตว์ต้องอีสาน
ครับผลใน
ออกมา
ชุดแรกออกมาแล้วขอขอบคุณนะครับคุณ
ทวนทวง
ทวนทองศรีนาเครือนะครับนัก
อันนี้คือรุ่นฟันน้ำนมค่ะ
วิชาการสัตว์บาลประจำ
ศูนย์วิจัยและบำรุงปศุสัตว์มหาสารคามครับ
ศูนย์ใจและครับน้องนุ่งของเราวันนี้ท่านผอ.มาเอง
ดูว่าเชียร์ตัวไหนชอบตัวไหน
นะครับผอ. สุเทพทองเหลาและก็ท่านหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์นะครับ
คุณเกชานนตาครับ
ครับวันนี้ผลออกมาแล้วครับรุ่นจูเนียร์เพศผู้
จูเนียร์เพศผู้
เข้ารอบทั้งหมดนะครับ ท่านพ่อสุเทพนะครับกับ8ตัวนะครับ ตัวแรกหมายเลขนะครับสองหลัก หมายเลข27ครับยกมือครับ27นะครับโอเคนะครับที่เข้ารอบนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลข8นะครับ8ครับหมายเลข7ครับ7ครับหมายเลข2นะครับและก็19นะครับอีก3ตัวก็คือหมายเลข3ครับ หมายเลข10และที่เข้ารอบในชุดแรกนะครับในรุ่น กระบือจูเนียร์เพศผู้นะครับโอเพ่นนะครับคือหมายเลข9ครับหมายเลข9ครับ
เลข9นะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขที่เข้ารอบนะครับเข้ารอบนี้นะครับ27เบอร์8เบอร์7เบอร์2เบอร์19เบอร์3เบอร์10และเบอร์9นะครับ ครับรอบนี้เราพักผ่อนก่อนนะครับรอบนี้พักผ่อนก่อนนะครับจำเบอร์ของท่านไว้นะท่านได้เข้ารอบเพราะว่าชุดนี้เรามีเยอะเดี๋ยวอีกชุดที่2เข้ามานะครับ
ครับเข้าทั้งหมดนี่
จะไปไกลนะครับอยู่แถวนี้ไปไกลเดี๋ยวเราประกวดต่อนะครับพักผ่อนก่อนแป๊บนึงครับ
ครับมีทั้งหมดนี่ 32นะครับ 32 ตัว
เราคัดเลือกไว้ 8ตัวครับพี่เราคัดเลือกรอบนี้ไว้8ตัวนะครับ
ครับรอบนี้8ตัว
ครับ ต่อไปก็ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับรอบที่2นะครับรุ่นเดิมรอบที่2กระบือเพศผู้ฟันน้ำนมนะครับส่วนสูงไม่เกิน140เซนติเมตรนะครับ ไม่เห็นคุณหมอหมูมาแทกเลยงวดนี้นะครับไม่เห็นเอาไม้มาแทกเลย <laughs> ท่านผู้ชมอำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับวันนี้ไม้ไม่ได้ทำงานเลยนะรอบนี้
ครับพี่น้องยางไปยางมามาเบิ่งเด้อนะครับวันนี้เพศผู้ก็ต้องถือว่านะครับก็เป็น จุดที่น่าสนใจนะครับเพราะอนาคตนี่ต้องบอกว่าถ้าวันไหนที่กลายเป็นพ่อพันธุ์นะครับวันนี้ตำนานเราโชคดีที่ได้ดูเบิ้มพันล้านนะครับเบิ้มพันล้านอันนี้ นะครับเราได้เห็นตำนานซึ่งวันนี้ก็ มีผลงานมีลูกนะครับมีทายาทได้ให้เราดูนะครับอย่างฟ้าประทานนี่ของน้องบินบรบือนี่ก็
ไม่ธรรมดาครับสมอำเภอบรบืออำเภอบรบือก็คือเป็นต้นแบบของกระบือนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เรารอที่ไอติมอยู่นะจากน้องบินยังไม่ได้กินไอติมเลย
ครับ
เราส่งหน้าม้าเข้าไปหน้าม้าก็กินอิ่มแล้วก็ไม่สนใจคนที่พูดเลย
ครับในรุ่นต่อไปนี่ ในกระบือเพศผู้รุ่นฟันน้ำนม จูเนียร์
ครับ
นะครับโอเพ่นนะครับ หมายเลข
หมายเลขที่
16 ครับ
หมายเลขอะไรครับ ของพี่26 เนาะประกวด2ตัวเลยเหรอพี่
ครับ
<laughs> เฉพาะตัวเล็กแล้วพี่เนาะ
ว่าเร็วมอง
ครับผม
หมายเลข 16คุณวราดลพล
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะที่
สหารนะครับชื่อบัวเงินนะครับลูกพ่อเงินอุทัยนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอหนองสองห้อง
อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ เชิญนะคะเชิญเข้ามา ชมงานประกวดได้นะคะมี
หมายเลข 17 คุณ
หลายฟาร์มมีหลายฟาร์มใหญ่ๆ
จันทรมงคลพันพาณิชย์นะครับจากอำเภอจตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ด
มีหลายฟาร์มใหญ่ตอนนี้กำลังพักกันอยู่นะคะตรงสนามประกวดกำลังพักกันอยู่
นะครับกระบือชื่อเพชรทองนะครับเป็น
สวัสดีค่ะ
ลูกของกล้วย
<laughs>
หนองเป้า
ขอให้ราบรื่นสวัสดีค่ะบางทีคอมเมนต์ไม่ขึ้นนิดาต้องขอโทษด้วยนะคะพอดี
หนองบัวกล้วยหนองบัว
8มาจากมหาสารคามของเราครับ ชื่อขุนไซใช่ไหมครับ
ครับขุนไซ นะครับลูกของก้าวเจริญ
19ไม่ต้องเพราะเมื่อกี้เข้ามาแล้ว
19เข้ามาแล้วและผ่านเข้ารอบนะครับจัมโบ้ลูกของภูเขาไฟ ครับขอบคุณ น้องๆนะครับ
พิตตี้ครับ
หมายเลข20นางพัฒนมงคลนรนามนะครับจากอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ เดี๋ยวขอเนี่ย
กระบือที่เข้าประกวดเกล้าภูทรนะครับลูกของก้าวเจริญ
ตอนนี้กำลัง
ขอแทรกนิดนึงครับคุณหมอโจครับนายเทพวิชัยสุตตานะครับท่านลืมบัตรประชาชนไว้นะครับที่รองกองลงทะเบียนนะครับกองในการ
ตอนนี้กำลังเตรียมสนามกันอยู่เดี๋ยวนิดาพาเดิ นชมตามซุ้มก่อนเนาะ เนี่ยค่ะกำลังจะเอา
ให้มารับบัตรประชาชนของท่านด้วยนะครับนายเทพวิชัยสุตตาครับท่านมาจากเมืองอุบลราชธานีนะครับเนี่ย
ยังครับผมยังไม่เห็น
มีใครมาด้วยกันนะครับรับให้ท่านหน่อยนะครับ นายเทพวิชัยสุตตานะครับบัตรประชาชนอยู่นี่เด้อผู้ใด เอาก็ได้ที่ไม่ใช่คือสิงห้ามเด้อ อ๋อครับขอบคุณครับครับ
คุณทองสุขซุ้มนี้มาเรามาตรงซุ้มคุณทองสุขกำลังพักผ่อนอยู่พอดีเลย
ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับหมายเลข16 ก็เข้า นะครับเข้าประกวดเมื่อกี้แล้วนะครับแต่ไม่ผ่านเข้ารอบขอบคุณท่านเจ้าของมากนะครับร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับถือว่าเป็นงานของพวกเราชาว
นี่ค่ะ
กระบือ นะครับวันนี้ โอ้เต็นท์นี่ต้องถือว่าที่นำโคกระบือมานี่50 กว่าเต็นท์นะครับวันนี้ นะครับโชคนิรมิตฟาร์ม นะครับเสียตู่แล้วก็วันนี้ก็ต้องถือว่า
เป็นแบบว่าสอง
นำ สิ่งที่ดีๆนะครับไม่ว่าจะจิวเร็กฟาร์มกาฬสินธุ์อย่างนี้นะหลายท่านนะครับที่นำมาในวันนี้ ครับก็ต้องถือว่าเอาวันนี้นะครับไม่ได้อ่านรายชื่อแล้วครับต้องรู้แล้วครับว่าตัวเองนี่สมัครเข้าในรุ่นไหนวันนี้ชุดที่2ของกระบือเพศผู้รุ่นฟันน้ำนม จูเนียร์นะครับโอเพ่นนะครับคือเปิด นะครับ ครับ16นี้มาแล้วนะขอหน้าเช็คเบอร์นะครับขอหน้าเช็คเบอร์ถ้ามีข้อสงสัยก็บอกได้นะครับว่ารุ่นนี้นี่ความสูงไม่